ขึ้นจากที่มาแล้วท่านผู้ชม เดินทางขึ้นมาแล้วเรียบร้อย โอ้ สบายดีปราสาทตาควาย อ๋อ ถึงแล้วท่านผู้ชม ปราสาทตาควาย ปราสาทตาควาย นะครับปราสาทตาควายอายุของปราสาทตาควายหลังนี้ ค่อนข้าง ยากเนื่องจากไม่ได้มีการสลักลวดลาย แล้วก็ พิจารณาจากผังและรูปทรงของตัวปราสาทอาทิเช่น หลังคารูปทรง ส่วนยอดของห้องคฤหาสน์และมีการภูมิภาคและการ ก่อตั้งหลังคาและก็เจาะเครื่องแบบไม้ ซึ่งเปรียบเทียบได้จากปราสาท ประธานปราสาทพิมาย นะครับผมแล้วผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปเบิ่งด้านในตัวปราสาทก่อน
เสนอสื่อไปมี่ เว้ย
ปกติด้วย คนสนามทำงานแทบตายก็ตาม
ข้างใน อันนี้ของผมเนี่ยเนาะเจ็บหัวซะ
ไม่
เชื้อจีนหรือเปล่า ไม่มีอะไรอะไร ขอโทษ หลานชายลุงอะหน้าตาคนจีน
ตั้งยาวขึ้นไปครับ แต่ว่าหลังจากจุดนี้ถ่ายบ่ได้เด้อท่านผู้ชมหลังจาก หลังฐานนี่ขึ้นไปนะครับเพราะว่าจะเป็นเขตทหารห้ามถ่ายเด็ดขาด ท่านผู้ชม ถึงแล้วครับถึงแล้ว อ๋อ
ไป
มาแต่ทางไหนนี่แม่ มาแต่ทางไหนเนาะคือมานั่งกินเป็นตาแซ่บแท้
มาแต่พนมดงรักจ้ะ
โอ้อยู่บ้านใดครับนี่
บ้านหัวอ่างจ้ะ
โอ้ มาได้ทางบ้านไหนครับโอ้ใกล้ๆวะครับ
ไกลแต่บ่เคยเห็นจักเที่ย
โอ้
อยู่ไกลหลาย
เห็นแค่นึงอ่ะนะวันนี้ว่าพี่น้องทั้งจำสีมากก็เลยอยากมาเบิ่ง
โอ้แม่คนอยากมาเบิ่ง
เห็นแค่นึงแหละ
พี่น้องขึ้นมาหลายเนาะเทละร้อยเลยเนาะ
อยากมาเห็นพี่น้องที่หรอ ว่ามาแต่ว่า21คัน มา27คันนี่รถทัวร์นี่ เขาแบ่งขึ้นมาเทีละร้อยเทีละร้อยได้นี่
แม่นแล้วแม่นแล้ว
มาขึ้นมาแล้วก็บ่ลงไปจักเที่ย
ไม่รู้ได้เรื่องหรือเปล่าพวกไปก็ไปเรื่อยๆแล้วไปแต่เมื่อ
เราสิย่างเข้าไปเบิ่งด้านในเด้วยครับนี่หลายๆท่านอยากเบิ่ง
พวกลงไปเขาขึ้นรถเขาจะไปปราสาทตะเมินพวกไป
ปราสาท
มัน27คัน
ตาควาย โอ้เสียดายเอากล่องมาอันเดียวกล่องโกโปรเขาเอามาเหมือนเอามาสองอัน แล้วเราจะพายางเบิ่ง รอบๆปราสาทก่อน โอ้ มาเบิ่งก่อนโอ้ตะไคร่น้ำจับเต็มเลยท่านผู้ชมโอ้ไปแตะถือรุดจ่อย
แต่มันจะมีปราสาทอยู่ ที่หนึ่งทางขึ้นเข้ามาแล้ว
ขออนุญาตครับ ย่างผ่านตัวไหนอยู่เนาะ อ๋อ น่าจะถอดหมวกก่อน จะได้บ่ได้เอาแฟตขึ้นมา พาท่านผู้ชมมาเบิ่งก่อน โอ้โห ตำบลจอมพระ
2 3 ภาพครับ1 2 3
โอ้ทหารเป็นได้ทุกอย่าง
ครับอีกกล้องหนึ่งครับ
พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเบื้องหลังภาพงามๆ ภาพงาม
ภาพครับ1 2 3ครับอีกหนึ่งภาพครับ1 2 3ครับ
ๆโอ้สุดยอด
ครับบันทึกภาพครับ1 2 3
มาเบิ่งกล่องเพิ่นก็กล่องรุ่นไหนเนาะ โอ้ กล้องรุ่นใดครับโซนี่ป่ะครับนี่
ครับ
โอ้โหรุ่นใหม่เลยจัง มาครับผู้ชมเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแฟลชก่อนเพราะว่าด้านในมืด ด้านในจะมืดนะครับเพราะว่า บ่มีแฟลชเดี๋ยวผมจะไปเอาแฟลชก่อน โอ้ฝนตก โอ้มาแต่บ้านใดครับนี่
มาแต่กาดเชิงจ้ะ
โอ้
กาดเชิง
บอครับไปลง YouTube
เอาไปลง
แมนฝากให้เด้อสาราบ่าวไทย ครับครับ ครับผมเดี๋ยวผม จะพาท่านผู้ชมเดี๋ยวกลับไปหม่องจอดรถเข้าใหม่ก่อน นี่ โอ้บรรยากาศคนหลายแห่งครับ รถเต็มไปหมดเลย นี่รถพยาบาล สุดยอดแห่ง รถพยาบาลพันสร โอ้มาจากสุรินทร์ สุดยอดเลย ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาชุดใหม่ อ๋อ อ๋อ <laughs> วันไหนมาอยู่กับหลวงพ่อ